กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป กราบท่านแม่ชี กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส ท่านอาจารย์ธีรวัฒน์สิริสานนท์และพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะคุณปู่ สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีค่ะน้าเล็ก สวัสดีค่ะคุณครูพี่จี๊บ
สาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ เช้าๆเราก็มา ทักทายนะคะ ปฏิสันถาร ในยามเช้าๆนะคะ ที่ศูนย์ของเรานี่ก็จะมีธรรมะเช้านะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ เมตตานะคะ ให้คุณครูพี่ช่อเนี่ยได้สะสมกุศลนะคะ ได้ แสดงธรรมอ่านพระสูตรให้ทุกคนที่สำนักได้ฟังกันนะคะ และทุกคนก็มานั่ง เจริญสติ ฟังธรรมกันนะคะ ในศาลา ค่ะก็เผื่อแผ่ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ก็ฟังธรรม ไปด้วยกันค่ะ วันนี้ ครูพี่ช่อก็นำพุทธพจน์นะคะ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัส ไว้ ที่ท่านอาจารย์ค้นคว้ามาจากพระไตรปิฎกนะคะ ในหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่2โดยบัญญัติแห่งพยัญชนะค่ะ นำมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกท่านเข้ามาแล้วก็สะสมบุญสะสมกุศลนะคะ ด้วยการให้ธรรมะเป็นทานค่ะ เราก็มา เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ให้ธรรมะเป็นทาน พี่ชอบก็ขอแชร์ก่อนนะคะ สร้างกุศลได้ง่ายๆไม่ยากนะคะ โดยการที่ เรา เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้บุคคลอื่นนะคะ ที่ แสวงหาหนทางที่จะพ้นจากทุกข์นะคะ ออกจากทุกข์ ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่ง ขณะนี้ท่านอาจารย์ก็ได้ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะ ทำเป็นหลักสูตร คุณครูพิเจ้าก็นำมา อ่านให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ครูพี่ช่อจะอ่านในหัวข้อที่314นะคะ โสมนัสสุปวิจาร 6 อย่าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพระพุทธองค์ตรัส โสมนัสสุปวิจาร 6 อย่างเนี่ยว่าอย่างไร ครูพี่ช่อก็ขออัญเชิญพระสูตรนะคะ จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่11สุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรค หน้าที่207ถึง220ข้อที่304ถึง325หมวด6ปาสาทิกสูตร ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายธรรมมีประเภทละหกละหกที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตรัสไว้โดยชอบแล้วมีอยู่แล พวกเราทั้งหมดด้วยกันพึงสังคายนาไม่พึงแข่งแย่งกันในธรรมนั้นการที่พรหมจรรย์นี้จะพึงยั่งยืนตั้งอยู่นานนั้นพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนมากเพื่อความอนุเคราะห์แก่ชนมาก เพื่อความอนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โสมนัสสุปวิจาร 6 อย่าง 1. เห็นรูปด้วยตาแล้วเข้าไปใคร่ครวญรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส 2. ได้ยินเสียงด้วยหูแล้วเข้าไปใคร่ครวญเสียงอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส 3. ได้ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้วเข้าไปใคร่ครวญกลิ่นอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส 4. ได้ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วเข้าไปใคร่ครวญรสอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส 5. ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเข้าไปใคร่ครวญโผฏฐัพพะอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส 6. รู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วเข้าไปใคร่ครวญรู้แจ้งธรรมารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส สา
สา
ธุ
ธุค่ะ
นี่ก็เป็น พุทธพจน์นะคะพระดำรัสของพระพุทธเจ้า ที่คุณครูพี่จ้อนะคะได้อ่านให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ โสมนัสนี่ คืออะไรคะ คุณครูพี่จิ๊บ
สุขค่ะ
ความสุขใช่ไหมคะความสุขใจใช่ไหมคะโสมนัส
ค่ะ
ความสุขนี่เกิดที่ใจใช่ไหมคะ
เกิดที่จิตจิตใจค่ะ
เกิดในจิตเนาะ
ค่ะ
ค่ะโสมนัสก็คือความสุขความปลื้มใจใช่ไหมคะความอิ่มใจ
ค่ะ ใจ
ถ้าเราเห็นรูปอย่างข้อที่หนึ่งนะคะพระองค์ตรัสว่าเห็นรูปด้วยตาแล้วเข้าไปใคร่ครวญรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ถ้าเรา ได้ของที่น่าพอใจใช่ไหมคะ อย่างเช่น ถ้าเรา ได้ของ มาสิ่งหนึ่งใช่ไหมคะ มีคนเอาดอกไม้มาให้ พอ ตาเห็นรูปใช่ไหมคะดอกไม้เป็นรูปไหมคะเป็นรูปดอกไม้สวย
รูปค่ะ
เข้าไปใคร่ครวญหรือยังคะ เห็นแล้วก็บอกว่าดอกไม้สวยจังเลย อย่างเงี้ยเข้าไปใคร่ครวญใช่ไหมคะเข้าไปใคร่ครวญในรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส พอเห็นดอกไม้สวยแล้วเป็นไงคะ ชื่นใจ มีความสุขใช่ไหมคะ
มีความสุข
โสมนัสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือเข้าไปพอเห็นรูปปุ๊บเข้าไปใคร่ครวญในรูปใช่ไหมคะ พอใจเกิดความสุขสุขใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอใจในรูปนั้น อันนี้เรียกว่า เห็นรูปด้วยตาแล้วเข้าไปใคร่ครวญรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส พอพอใจแล้วเป็นไงคะ เกิดภพหรือยังคะ
เกิดภพค่ะ
เกิดภพแล้วเกิดภพแต่เป็นภพที่มีความสุขใช่ไหมคะ
ค่ะ
ข้อที่สองได้ยินเสียงด้วยหูแล้วเข้าไปใคร่ครวญเสียงอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส เคย คุณครูพิชิตชอบเสียงอะไรคะ เสียงที่ไพเราะนี่เป็นเสียงอะไรคะ
โสมนัส
ถ้าเราชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราได้ยินเสียงแล้วโอ้ พูดชมเรา พูดเพราะอย่างเงี้ยชอบไหมคะเข้าไปใคร่ครวญ
เข้าไปด้วยโค
คนนี้ทำไมพูดเพราะจังเลยโอ้ร้องเพลงเพราะถูกใจมากเลยเข้าไปใคร่ครวญในเสียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีความสุขไหมคะพอได้ยินเสียงที่น่าพอใจก็มีความสุขใช่ไหมคะ
มีความสุขเกิดโสมนัส
ได้ยินเสียงด้วยหูแล้วเข้าไปใคร่ครวญเสียงอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัสที่พระองค์ตรัสนะคะ พอได้ยินเสียงพอใจในเสียงนั้นเข้าไป ยินดีพอใจว่าเสียงเนี้ยเพราะจังเลย เพราะแล้วก็อยากฟังเรื่อยๆใช่ไหมคะฟังแล้วฟังอีกฟังไม่รู้จักเบื่ออย่างเงี้ยค่ะเข้าไปใคร่ครวญในเสียงอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส
เกิดภพแล้วเกิดภพ
เกิดภพแล้วค่ะ ข้อที่3นะคะได้ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้วเข้าไปใคร่ครวญกลิ่นอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ถ้าเราชอบกลิ่นใช่ไหมคะกลิ่นน้ำหอมโอ้น้ำหอมกลิ่นนี้หอมหอมชื่นใจหรือว่าดอกไม้ดอกเนี้ย มีกลิ่นหอมชื่นใจมากเลยดอกโมกดอกมะลิอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปใคร่ครวญหรือยังคะ
ได้ควรแล้วค่ะ
ใคร่ครวญในกลิ่นใช่ไหมคะ อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ไปปรุงแต่งอีกอู้ที่ดอกมะลิ <laughs> อันนี้ดอกโมกใช่ไหมคะหอมใคร่ครวญไปแล้ว ได้ภพได้ชาติแล้วนะคะ
ได้ภพได้ชาติได้สังขาร
ค่ะ
สังขาร
ข้อที่4ได้ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วเข้าไปใคร่ครวญรสอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ไงคะลิ้มรส รสที่อร่อยถูกใจใช่ไหมคะอย่างเช่นได้กินตำบักหุ่งแซ่บๆ <laughs> ได้กินส้มตำใช่ไหมคะได้รสชาติที่ถูกใจรู้อร่อยจริงๆเลยเนี่ยเข้าไปในใคร่ครวญในรสอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัสพอได้กินอร่อยแล้วโอ้มีความสุขจังเลยได้กินของอร่อยถูกใจใช่ไหมคะเนี่ยเกิดภพเกิดชาติแล้วนะคะ ข้อที่5ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเข้าไปใคร่ครวญโผฏฐัพพะอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ยังไงคะกระทบกับ อากาศเย็นสบายวันนี้อากาศดีมากเลยตื่นเช้ามาลมพัดเย็นสบายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เข้าไปใคร่ครวญในโผฏฐัพพะสบายตัวจังเลยวันนี้ได้ลมเย็นๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเข้าไปตั้งแล้วนะคะ เข้าไปตั้งอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัสเนี่ยค่ะได้ถูกต้อง โผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเข้าไปใคร่ครวญโผฏฐัพพะอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส โอ้วันนี้ลมพัดเย็นสบายเข้าไปใคร่ครวญแล้วใช่ไหมคะ กระทบกาย ข้อที่6นะคะรู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วเข้าไปใคร่ครวญรู้แจ้งธรรมารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัสมีความสุข ก็เพลินนะโอ้ วันนี้มีความสุขจังเลยใจสบายมีความสุขใช่ไหมคะ ไม่ทุกข์เลยสบายจังเลยเข้าไปใคร่ครวญ ไปตั้งแล้วค่ะ มีความพอใจแล้ว มีฉันทะราคะเกิดภพเกิดชาตินะคะก็เป็นภพที่มีความสุข แต่พระพุทธองค์ให้เราเป็นผู้ที่สิ้นภพสิ้นชาติใช่ไหมคะก็คือให้เป็นผู้ที่มีสติไม่ว่าจะเห็นรูปเนี่ยค่ะไม่ว่าจะรูปที่น่าพอใจแค่ไหนเนี่ยพระองค์ก็ไม่ให้ติดในรูปนั้นใช่ไหมคะให้มีสติมีสัมปชัญญะเห็นกายอยู่เป็นปัจจุบันในขณะนั้นแหละค่ะ ความสุขเนี่ยตั้งอยู่นานไหมคะ
ไม่นาน
ไม่นานใช่ไหมคะพระองค์ให้เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงความสุขก็ตั้งอยู่ไม่นานเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะก็มีสติอยู่ที่กาย มีสตินึกมาที่กายแล้วก็ อบรมจิตสอนจิตตนเองนะคะ ในขณะนี้เราต้องอบรมก่อนใช่ไหมคะใช้สัจจะสัญญาใช่ไหมคะก็คือต้องอบรม พอถึงเวลาที่ มันเป็นอัตโนมัติแล้วเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาเองแต่ตอนนี้เราสะสมใช่ไหมคะสะสมกุศล คือการที่ใช้สัจจะสัญญาจำความจริงที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปใช่ไหมคะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป คือสะสมสัจจะ ใช้สัญญา ใช้สัจจะสัญญา มนสิการ เมื่อเห็นรูปที่น่าพอใจก็มนสิการมีสตินึกมาที่กายนะคะแล้วก็มนสิการอบรมสอนจิตตนเองค่ะ
พระพุทธเจ้า
ขณะเนี้ยจิตก็ยังเราก็ยังยึดว่าเป็นเราอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่า เราเป็นผู้มีสติขณะนั้นน่ะมีสติมีสัมปชัญญะเราก็ไม่ยึดใช่ไหมคะไม่ยึดว่าเป็นเรา ก็มนสิการ ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มีสตินึกมาที่กายอีกแล้วก็มนสิการพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะได้ยินเสียง เสียงที่ไพเราะ น่าพอใจ เราก็ไม่ต้องสนใจก็สักแต่ว่าใช่ไหมคะเสียงต่างๆให้มีสตินึกมาที่กาย มนสิการ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หูเรามีอยู่ใช่ไหมคะเราห้ามไม่ได้ที่จะ ไม่ให้ได้ยินเสียง ไม่ว่าจะเสียงที่น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจเนี่ย เกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ดับพระพุทธเจ้าให้เราเป็นผู้ที่มีสติ มีสัมปชัญญะนะคะรอคอยการตายแล้วก็มีสตินึกมาที่กายแล้วก็มนสิการ ทำไว้ในใจโดยแยบคายว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะได้ลิ้มรสนะคะขณะนี้ ได้ดมกลิ่นด้วยจมูกนะคะเรามีจมูกอยู่เราห้ามไม่ให้จมูกเนี่ยไม่ได้กลิ่นไม่ได้ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้กลิ่นแล้วเรามีสตินะคะจมูกมันจะรู้กลิ่นก็รู้ไปใช่ไหมคะ แต่เราเป็นผู้ที่มีสติอยู่ที่กาย มีสัมปชัญญะอยู่เห็นกายอยู่เป็นปัจจุบันขณะนั้นนะคะจิตไม่ส่งออกไปตามกลิ่นใช่ไหมคะไม่ไปใส่ใจในกลิ่นนั้นแต่ให้ใส่ใจที่จะมีสติระลึกมาที่กายมีสัมปชัญญะแล้วระลึกถึง คำสอนของพระพุทธเจ้าใช้สัจจะสัญญาจำความจริงนะคะพระพุทธองค์ตรัสว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะไม่ว่าจะกลิ่นอะไรก็ตามก็เป็นสักแต่ว่ากลิ่นใช่ไหมคะกลิ่นต่างๆได้ลิ้มรสด้วยลิ้นอย่างเวลาที่เรารับประทานอาหาร เนี่ยค่ะเราก็ตั้งสติเฉพาะหน้ามีสติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ในขณะที่เรารับประทานอาหารอยู่นั่นแหละรสก็มีแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจใช่ไหมคะก็สักแต่ว่ารสต่างๆให้มีสตินึกมาที่กาย มีสัมปชัญญะอยู่ขณะนั้นแหละค่ะแล้วก็ใช้สัจจะสัญญาค่ะอบรมสอนจิตตนเอง ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป รสก็ รู้รสแต่มันก็ดับใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้ตั้งอยู่นาน เพราะว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่แหละจึงจะยึดว่าเป็นเราไม่ได้ใช่ไหมคะยึดเอารสนั้นก็ไม่ได้ ข้อที่ห้า ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเข้าไปใคร่ครวญโผฏฐัพพะอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ร่างกายเรามีอยู่ใช่ไหมคะเราห้ามไม่ได้เพราะว่ากายเนี้ยคือกรรมเก่าเราก็ต้องรับวิบากใช่ไหมคะ วิบากที่จะได้กระทบสัมผัส พัดลมเย็นๆลมเย็นๆพัดถูกต้องร่างกายเนี่ยค่ะ เราก็มีสตินึกมาที่กาย มีสัมปชัญญะอยู่ แล้วก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ค่ะสัจจะสัญญาจำความจริงพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป การกระทบก็ยังรู้สึกอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าเราไม่ใส่ใจก็สักแต่ว่ากระทบ เรามีสติมีสัมปชัญญะอยู่ในขณะนั้นแหละค่ะเราก็ไม่ยึดการกระทบนั้นว่าเป็นเรา มีสติมีสัมปชัญญะเป็นปัจจุบันนะคะมนสิการพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ต้องนึกซ้ำๆนะคะนึกบ่อยๆมีความเพียรที่จะ ระลึกมาที่กายเรียกว่ากายคตาสตินะคะมีสติระลึกที่กาย ข้อที่6รู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วเข้าไปใคร่ครวญรู้แจ้งธรรมารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ในขณะนั้นนะคะ จะมีความสุข ใจจะมีความสุขก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ เพราะว่าเราระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใช่ไหมคะว่าพระพุทธองค์ตรัสว่า
ว่าทุกอย่างเกิดขึ้น
ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อารมณ์ดีก็ไม่เที่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเพราะว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ขึ้นอยู่แล้วก็ดับไป
ไม่ว่าจะเห็นรูปด้วยตาได้ยินเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นถูกต้องสัมผัสทางกายรู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
แล้วก็ดับไปพระพุทธเจ้าค่ะ
เนี่ยค่ะทุกอย่าง มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา
เป็นอนัต
บังคับบัญชาไม่ได้ ให้เรามีสติอยู่ที่กายนะคะแล้วก็ อบรมจิต มันทำไว้ในใจโดยแยบคายพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะก็นำมาฝากทุกท่านนะคะในหมวดของ
ตั้งอยู่แล้วก็ดับ
ธรรมะข้อละ6ละ6นะคะโสมนัสสุปวิจาร6อย่างก็คือทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนะคะก็คือให้เราเนี่ยสำรวมระวังนะคะไม่ว่าจะ ได้เห็นสิ่งที่ดีได้ยินเสียงที่ไพเราะได้กลิ่นที่หอม กลิ่นที่หอมที่น่าพอใจเนี่ยค่ะ ได้ลิ้มรสที่รสชาติที่ดีที่อร่อยค่ะ ได้ถูกต้องสัมผัสที่ดี รู้แจ้งธรรมารมณ์ที่ดีก็พระองค์ก็ไม่ให้ไปเพลิดเพลินไปยินดีนะคะให้เป็นผู้ที่มีสติ อยู่ที่กายเป็นปัจจุบันนะคะให้เห็นว่า ทุกอย่างเนี่ย มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
แล้วก็ดับไป
ก็นำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นสัจจะความจริงคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสัจจะความจริงนะคะน้อมไปประพฤติปฏิบัติกันนะคะ ผู้พิเจ้านำมาฝากจากหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่2โดยบัญญัติแห่งพยัญชนะนะคะเราได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์นะคะที่ค้นคว้าคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาจากพระไตรปิฎกแล้วมาเรียบเรียงเป็นหลักสูตรนะคะให้พวกเราได้เรียนแล้วก็ได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ได้รู้บัญญัติของพระพุทธเจ้านะคะ ก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขได้พ้นจากทุกข์ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานตามเหตุตามปัจจัยที่ท่านได้กระทำไว้ดีแล้วค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ